น้องหมูหมูเห็นเวียกเนาะตัวพัดมายืนหะนะ ขึ้นแท้ๆได้หลายนะ
เจ้ากินน้ำอันนั้นบ่
อืม
เชิญเลย เชิญ ปันลุงแน่
ลุงกะยะ เฮ็ดเด้อบัดนี้
เจ้าข้าวสามัคคีเด้อมือสุดท้าย
<laughs> เสนหัว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ <laughs> แซ่บเปอร์เซ็นต์
จักอันนี้ไปที่เหรอ
อันเด็กพูดเห็นแต่หมวกแล้วก็
หมวกมันอยู่ทางหัวคนน่ะบ่เห็น
คนละลงห่วยแล้ว <laughs> มาพบพอกับเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ชมเขาเชียงวันบ่จัก
<laughs> มือนี่ซ้ำหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ขนาดว่า
วันนั้นเพิ่นได้ปะ
ผลกะลินแงะแงะแงะ
ไม่ได้ก็ยังแค่เด้มาแล้ว
พี่ โผนั่นเห่าพี่ตั้งแต่มึงไปเกี่ยวข้าวไปทางโหนถูก
ถ้าหมู่แล้วผมว่าจังสิมา
เราก็มาเห่าให้แก ไปซื้อไปเกี่ยวข้าวอีกนะ
ว่าขนาดตีมเฮาใส่ถ้าหมู่แล้วผู้จังสิมา
พี่เลอผู้ยือน
ตุ้ยตุ้ยบ่ว่าดิสิ
ลงให้ใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง ให้สุดท้ายให้ท้ายสุด โบเมนท้ายสุดอยู่เทิงยังอยู่ซ้ำให้ สุพนเกี่ยวจุ่มนั่น เขาสลิงเกี่ยวจุ่มนี่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้น้องขุดมาเลยเห็นยายจะตายที่ตู้
ยาละ
เพิ่น
เขาก็ไปเจอกันไม่ที่
เพิ่นเยอะม่วน <laughs>
คุณเขาเปิดพิงแดนนะเด้เกี่ยวข้าว โยบโยบโยบเดี๋ยวคน
เพิ่นไม่เอาเบียร์ออกมานำบ่เนาะ
สายได้อ
<laughs>
โม่นแล้ว
อยู่เดียว
เอาเย็นว่าถือตู้แล้วถือเบียร์นำ
ใช่แล้วมันจะไล่ห้าชุด
ตายแล้ว
<laughs> ตายรถบ่
นี่แล้วนะแม่
อ้าก้อย
ล้านสองแสนแล้วได้
เออ
ล้านแค่กำลังเทลาเปิดวิธีก่อนเอาเงินกูดิเอาอีแล้วสู
อืม
กูมีนั่งเงินให้สู้ดิผมว่าเห็นอี
อืม
เขาว่าย่อฉันเด้แม่ฉันนั้นฉันว่าย่อฉันเด้
ลุยลุยลุย โอ้ยมัวแต่ขุดกบเด้อ หมูเกี่ยวเข้า โอ้จีเห็ดเป็ดให้กินเลยยังว่าไม่ได้กินอยู่
ห่วย
สั่งว่าแท้
จะเป็ดไปกินกบได้เนาะ
กินกบเอาเด้อมื้อนี้จ้ะ
แม่เท่าเด้แม่ เขาเอิ้นอแมนด้าอแมนด้าแม่เท่าเอิ้นมีเอนด้า
แม่น
มาว่าฮึ
แม่นความลาวอะแหละ
จะเป็นมีแอนนาอะไรว่าแบบ
ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เกี่ยวข้าวทำไมพี่เด้อ
ค่อยนี่คัน ค่อยนี่คันเป็นค่อยเอาผู้เดียว
มาเด้อมาเด้อเบิดปีนี้แล้วก็บ่มีอีกได้ปีหน้าบัดนี้
ขบุษบาลนี่
ป้าผลกระลินบัดนี้
อันนี้
มันแม่นรวมหมดได้หมายถึงว่า
ผล
เข้า
พืช
หำข่าว
คอยตายคืนได้เข้าคอยดำห้างนี่
ตายคืนนี่
ตายคืนนี่มันเป็นผ้าอันนี้เขาแดง
ว้าพ่อแม่พี่น้องก็สี่ห้าให้เนาะ
แม่เขาเปิดโทรมาถามว่าเฮ้ยข่าวกูได้หลายไปครับเลยเด้อว่ากูเขาได้ไปโซ่
นี่เป็นเจ็ดแปดให้ผลหำ
ไล่แล้วร้อยสามสิบจอบไป
มันเลิกกินเนาะ
เขาเขาพลังเขาลอยช้างทุกเช้าไปนี่คันว่าเป่าเกี้ยวกับเขากระเทศที่ประสงค์กับเสียยังเงินอยู่ดี
ย่ามันช่างบ่
โอ้ยเฮ้ยหนามเฮ้ย
เออ
น้ำพอบักเซินอืบนะแล้ว
เด็กอือ บ่ได้กระชั้นนี่นี่ไปจนกุดจนหาดท่านี่น่ะ
เออ บ่
เออเธอเอาเชือก
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
เหยียบลงกี่รถจักร
ไม่น่า
เออ
เออ
เอาน้ำมาอื้อ
อืม
จะใครอยู่ของคอยอื้อปีนั้นพอมืออื้อเขายังหือออก
ใช้ตัวนี้ บัดนี้เข้าไปมันคู่คันเลยบัดนี้
อืม
เออบักโดยเฉพาะบักโคราชนั่น
เอา อ้าวมันจะไปทะเลไปบาทนี่
ขนาดมันขยายก็ไปขนาดมันเล็กก็ไปมันไปมาคู่ขัน
จะไปทะเลไป ผู้เอาจ้วงมากว้างๆไปก่อน
โอ้โหเนาะ
โอ้ตุ๊
เขาบ่ยก การเนี่ยบ่มีหญ้ามีแต่ขยะ
ขึ้นเทิงมานี่พ่อพี่น้อง โอ้โหอยากกินเป็ดนะหมูเด้ออันนี้กะ
กบกบ
เฮาก็เกี่ยวให้นั่นแล้วเลยพ่อพี่น้องเอ้ยป้าสติ๊กกับบ่มีเนาะซบนี่ก็แลอยู่ สลิงก็ได้มาเอากุบอยู่สวนพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อคืนนี้เอาพักจนค่ำพ่อพี่น้องสลิงกับป้ากุบอยู่สวนเลยเนาะ ก็สิมา ลกเอาผักหอมขึ้นไปใส่อัน ลาบเป็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า มื้อนี้สลิงถือเป็ดออกมาต้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนที่เห็ดก็คืออัน หญ้าสลิงสองสามคนเนาะเพราะว่าเพิ่นออกมาหลายมื้อนี้แหละก็เพิ่นออกมาลินเพิ่นตั้งใจออกมาลินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินข้าวสามัคคีมื้อนี้นะแปลว่า สลิงอัน ซ้ำน้านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หลายคนเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ เฮ็ดสู่เพิ่นกินเนาะมือปั่นข้าวจังว่ากันใหม่มือปั่นข้าวก็เฮ็ดกินใหม่พ่อแม่พี่น้อง ป้าซบสลิง อันนี้ผักหอมของสลิงห้วยพี่น้อง เรือนานเดียวเด้อ เบิดละได้สามนานนะกับตัวนั้นที่มันนั่นบ่เอานะเนาะเป็นย้อนว่า มันหาดมันมันมันใบมันอยากตายพ่อพี่น้องเอ้ย มือแรกนี่สลิงก็เอาอีกห้าสิบพันนี่พ่อพี่น้องมือแรกก็เอาอีกเนาะ หมายถึงว่าเอาจนเบิดขนาดนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย พอได้กินเนาะ พอได้เงินซื้อขนมพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยส่วนอาเซนก็บ่สบายพ่อพี่น้องเอ้ยสลิงก็ บริกินน้ำเย็นลายมือนะเนาะเพราะว่าลูกบ่สบายแล้วก็ มันออกมาให้มาหน้าแล้วมันกินน้ำเย็นน้ำเฮาได้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็บ่สบายเนาะแล้วก็ตาแดดแน่ ก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะเพิ่นจะลงมานั่งเผาสลิงเวลาเห็นเวียกเนาะ อยู่เพื่อนกะตีกันกับน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจึงเอาออกมาหน้านะ แม่เฒ่าเพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นเอาสองคนบ่แพ้พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เลยเอาออกมานะ บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าตั้งใจอยากเอาออกมาดอกเนาะ แต่อยู่น้ำมันกระม่วนได้พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่เนาะ งามบ่เฮ้ยพี่น้อง นี่เดี๋ยวเอาขึ้นไปไว้เนาะเพราะว่า เฮาจังบ่ได้ลงมารอบสองเนาะเพราะว่ามันไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเกี่ยวอยู่เทิงเนาะยังให้ใหญ่หนึ่งแล้วก็ซองให้น้อย เกี่ยวแล้วแล้วก็ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำเพิ่นเนาะถ้าจะทานหรือว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องมีแต่กินข้าว เดี๋ยวขึ้นไปสลิงจะถ่ายให้เบิ่งเนาะว่ามีหยังกินแหน่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่เป็ดเนาะมื้อนี้เพราะว่า อัน สลิงต้มไก่ไว้อยู่เฮือนกะ บางที่จะเข้าไปแกงเอาน้ำเนาะเพราะว่าคนกะหลาย ส่วนว่าต้าน่ะมันเป็นแนวกินลิ้นเนาะส่วนว่าของกินกับข้าวกะบางทีจะเข้าไปแกงเอาไหมพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งชมนำกันอยู่เทิงเลยพี่น้องเอ้ย แม่ครู
ทางได้ทางได้ อ่ะทางพี่เลยทางสบายใช่ไหม
ขาวเปิดแล้วก็เอ็ด
เฮ้ย เพียง กินไปยังข่อยกะสิลงเลยได้
บ่ขึ้นนะกะยา
ข่อยจะไปเกี่ยวข้าวเขามาเบิ่งอันเพิ่นลกเป็ดแล้วแล้วบ่ซื่อๆ ห้องไปเลยอีกปุเตก็ห้องอีก ไปลงลงแล้วไปเกี่ยวข้าวบัดนี้ เด็กๆก็จะขึ้นน้ำอีกไปลงลง ลงเจ้ากะ ให้เด็กพี่น้อง เต็มให้นะ
ใส่พอจ้ายากนั่งกินแล้วพอนั่นละผลพอผิง จงไว้ในละแก่มันอันนี้เขาก็เท่าซ้ำดี
พูดให้ลุงหลังจงเลย
เอาเลยได้นะเฮ้ย เอาเลยแล้วตอนเช้าแล้วมันจะได้ยัง
เออ แล้วแล้วให้พี่น้อง
เจ้าตาเขานี่จี้มาให้หนาได้
สำเร็จ
ใช่อ่ะตัวลาบไปดึงมั้ย เออแม่จะเกิด
เอาเฮ้ย นี่เลย
ลาบน้ำ
เบิ่งเด้แม่นบักหำหลักชาย
นั่งนั่งนั่งคอยบอก
นั่งลูกนั่ง
ลูกนะ
เออนั่งจะมาคนทิ้งลงตะเคงได้
มาแต่ว่าสุทีบเนาะ
เจ็บเจ้า
โย
เขากินหมกเลย
เห็ดลาบเห็ดต้มแล้วก็เลือด
ไม่ได้ว่าแม่ได้ ไม่ล่างแต่บาท
เอาไว้ยังหนา
ดิ้ง
มาเด้อมาเด้อ
อีแผลขุดมะพร้าวว่า
เข้าเด้อ
หลาน
กินข้าว
มันได้ใส่มะนาวป่ะ
ราบเลือด
มันเค็ม
เอ้ยประโยชน์กับว่า
มันเค็มบ่
เค็มเค็ม
อาบน้ำบนว่าได้ป้า
นอกคนเลือกตัว
โถ
หม้อนี่
มันเค็มแล้วมันจังไม่กล้า
อืมเค็ม ปล่อยไว้ดีอีเป็นมือไปอยู่
คันจะป้อยผัดยันงูทกไปทุกที
อย่าลืมนะบัดมือ
คันจะป้อยแม่นั่นผัดยันงูทกห้อง โอ้โหมันย้อน
ไปไปแยก
มันมาฮุบนำเวลาต่ำแล้วตีโอมาโลด
แยกง่ายแยกง่ายไปพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วเลย
พี่น้องก็ญาติได้พักมื้อนี้เพิ่นบ่เด้อ
โอ้ ย
หาลูกมือเด้อจ้ะจังหน่อย
แต่เดียวเอง
บ่เพิ่นไม่เอามื้อนี้น่ะ
เออปั่นข้าวนะ
มื้ออื่นก่อนจังหวะ
มันจะปั่นเขาแล้วมันจะแมว
ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนกินข้าวเนาะ แขกคนเพิ่นหลายเนาะเด็กน้อยก็วนแซวเนาะยันเขาโคมโทรศัพท์สาวลิงแม่พี่น้องเอ้ย พอกันคลิปใหม่เนาะสาวลิงก็ เอาควายมากินน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย